สแกนชำระผ่านตัว mobile banking ของโทรศัพท์ท่าน ซึ่งท่านสามารถรับช่องจอดรถฟรีเพิ่ม มีนำใบเสร็จขั้นต่ำ สามร้อย บาทสำหรับรถจักรยานยนต์หรือ ห้าร้อย บาทสำหรับรถยนต์มาแสดงที่จุด
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องทุกท่านมาดูที่ห้างเปิดใหม่ครับท่านเซ็นทรัลเวิลด์ ที่เปิดใหม่อยู่ที่สีลมนะครับท่านดูสิครับคนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับท่านตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสองพอดีครับ เราจะขึ้นที่ขึ้นไปที่ชั้นสามชั้นสี่ข้างบนนี่แหละครับท่านว่าจะอลังการมากมายขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับท่านดูสิครับว่าคนเยอะแยะขนาดไหนครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับนี่ โอ้กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะครับนี่นี่ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงเย็นครับท่านนี่แหละครับท่านกำลังคนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาครับ กำลังจะใกล้จะถึงเวลาที่เลิกงานพอดีครับท่านจะเดินขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเราผมจะเดินดูแถวนี้ก่อนว่ามีอะไร มากมายขนาดไหนครับท่านโอ้โหครับคนเยอะแยะมากเลยครับท่านแบบนี้ครับ ดูสิครับของซื้อของขายเพียบเลย ทุกอย่างมีหมดเลยครับห้างเปิดใหม่นี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ดูนะครับแต่ละโซนคนเข้าไปเต็มเลยครับ ดูสิครับ แต่ละโซนครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกครับจะไม่ได้เดินเข้าไปข้างในเลย ดูนะครับแต่ละโซนคนเพียบเลยครับ อันนี้เป็นของโซนของ เป็นการ์ตูนครับ นี่ครับของเด็กเล่นครับเนี่ย โซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไป ข้างหน้าดูก่อนว่าจะมีอะไรมั่งครับ อลังการงานสร้างกับดูสิครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านโอ้โหสุดยอดครับ แบบนี้น่ามาเดินเที่ยวแล้วครับ ไม่มีอะไรทำเวลาอยู่ก็มาเดินเที่ยวสนุกสนุกไปเลยนะครับ สบายๆเลยแบบนี้ครับ ดูสิครับ มีทุกอย่างที่เราจะเลือกซื้อเลือกหาครับ สุดยอดจริงครับ ใหญ่มากเลยครับเนี่ย เนื้อที่เขาบอกว่าประมาณเจ็ดร้อยไร่ครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเจ็ดร้อยไร่เนี่ย ที่ผมเดินมาอยู่ในนี้ตอนนี้ผมอยู่แค่ชั้นสองเองนะครับยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยผมจะเดินขึ้นไปชั้นบน อีกแป๊บนึงครับ ตอนนี้ยังอยู่ข้างล่างอยู่ครับ ผมกะว่าจะขึ้นไปถึงประมาณชั้นสามหรือชั้นสี่ ก็พอแล้วครับ ผมมาเดินดูว่า ของซื้อของขายแถวนี้มันจะเยอะขนาดไหนครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆเดินตามไปดูเลยนะครับว่ามันจะอลังการขนาดไหนครับ สำหรับเซ็นทรัล เซ็นทรัลเวิลด์เปิดใหม่นะครับท่าน เซ็นทรัลพาร์คเปิดใหม่นะครับท่าน อลังการงานสร้างอย่างที่เขาว่าจริงครับมิน่าเขาถึงโปรโมทอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่า มันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับอยู่ในร้านนี้ครับ แล้วผมจะขึ้นไปชั้นสามต่อเลยนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปเลยนะครับลิฟต์อยู่ข้างหน้าผมเอง นี่ ขึ้นชั้นสามแล้วนะครับ ดูข้างล่างนะครับ มาดูชั้นที่สามครับดูสิครับนี่เป็นตลาดเสื้อผ้าทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเพียบเลยครับ มีแทบจะทุกอย่างทุกยี่ห้อเลยครับ โอ้โห ทุกชั้นจะมีคนเพียบเลยครับท่าน ทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อผ้าที่สวยทั้งนั้นเลยครับท่าน ดูสิครับ นี่ชั้นสามนะครับเนี่ยเออแค่ชั้นสามเองนะครับผมจะขึ้นไปอีกชั้นสี่ที่ว่า มีอะไรนะสวนลอยฟ้าเหรอครับ ตรงนั้นนะครับนี่ครับผมจะ เดินดูวนอยู่นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหรองเท้าหมวกกระเป๋าเพียบครับท่าน ดูสิครับคน ทุกชั้นจะมีคนเยอะมากเลยครับ แทบจะไม่มีที่ โอ้โหดูสิครับสุดยอดเลยครับ กำลังเดินขึ้นไปชั้นสี่นะครับนี่ขึ้นลิฟต์ไปพอดีพอดีครับท่านกำลังจะขึ้นชั้นสี่แล้วครับ ดูสิครับ โอ้โห จากชั้นสามนี้จะขึ้นชั้นสี่แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้นะครับ จะขึ้นชั้นสี่แล้วนะครับ ตามมาดูเลยครับก็จะเป็นไงมั่งคนที่ยังไม่ ได้มาเดินเที่ยวก็มาเลยนะครับท่านเพิ่งเปิดได้แค่ไม่กี่วันนี้ครับท่านนี่ครับชั้นที่สี่ครับดูสิครับ เพียบขนาดไหน โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ โซนนี้มันจะเป็นโซนแบบว่า เขาขายเสื้อผ้าเหมือนกันครับท่าน ชั้นขึ้นมาคือคนก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับโซนข้างบนนี้นะครับดูสิครับผมเดินอ้อมมาทางนี้แล้วครับ เดินอ้อมมา ดูว่า จะมีของซื้อของขายอะไรเยอะแยะขนาดไหนครับ ดูสิครับเพียบเลย
ค่อยๆเดินนะครับ
ดูสิครับทุกอย่างครับ มีครบเซตหมดทุกอย่างเลย แบบนี้มันน่า มาเที่ยวไหมมาครับ ห้ามมาเดินเที่ยวนะครับท่าน ศุกร์วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุด วันเสาร์วันอาทิตย์ที่เป็นวันหยุดนี่นะครับท่านว่ามีเวลาก็เดินมาเดินเที่ยวดูนะครับท่านไม่จำเป็นต้องซื้อหรอกครับแค่มาเดินเที่ยวผ่อนคลายอารมณ์ครับ แค่นี้ก็พอแล้วดูสิครับนี่ ขาตั้งโทรศัพท์เทียบเลย ทุกอย่างก็มีครับท่าน ชั้นที่สี่นะครับ เดินไปทางนี้ดีกว่านะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับท่าน แบบนี้ ไม่เบื่อแน่นอนครับถ้าใครคิดจะมาเดินดูมาเดินชมนี้ครับท่าน อยู่ที่เซ็นทรัลพาร์ค สีลม สีลมนะครับท่าน ตรงข้าม สวนลุมพินีพอดีครับท่านตรงข้ามสวนลุมพอดีนะครับถ้าใครคิดจะมาเดิน ดูเดินชมนะครับนี่ครับ เดินเที่ยวสนุกสนุกไปแค่นั้นแหละครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ชั้นสี่ผมจะขึ้น ไปทางไหนดีครับเนี่ย นี่คือชั้นสี่นะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวเดินขึ้นไปชั้นห้าแล้วนะครับท่านว่าดูสิว่าจะเป็นแบบไหนครับท่านชั้นห้าครับตอนนี้กำลังจะขึ้นลิฟต์แล้วนะครับ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้าครับท่าน นี่ครับ ตามมาดูเลยครับที่ชั้นห้าครับมีอะไรมากมายหรือเปล่าครับท่านผมคิดว่าจะเป็นโซนร้านอาหารซะมากกว่าแล้วครับ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับโซนร้านอาหารจริงๆครับท่าน เยอะไปหมดเลยครับมีแทบทุกอย่างเลยครับของอร่อยเพียบเลยครับนี่ดูสิครับ ชั้นห้านะครับ เดินรอบดูมั่งว่าจะมีอะไรมั่งนะครับ อือหือ เดินไปทางนี้ครับ โซนร้านอาหารจริงๆครับเพียบเลยครับท่าน ทุกอย่างเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับมีครบเซตเลยครับแบบไหนก็มีครับ ดูสิครับโอ้โหแต่ละร้านคนเพียบ ดูสิครับ เยอะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยแบบนี้คนเยอะมากครับ อลังการงานสร้างจริงครับท่าน ยอมรับเลยว่าเซ็นทรัลพาร์ค ที่เปิดใหม่นี่สุดยอดจริงครับท่านที่สีลมนะครับท่านหรือว่าดุสิตธานีเก่านี่แหละครับท่าน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นกลายเป็นห้างเซ็นทรัลพาร์คไปแล้ว อยู่ตรงนี้เลยครับท่านดูสิครับ คนแต่ละร้าน นั่งเพียบเลยครับเต็มร้านเลยครับข้างในครับก็มีครับดูสิ แต่ละร้านเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ยืนนั่งรอข้างนอกก็มีครับคือรอคิวที่จะเข้าไป ซื้อของนั่นแหละครับท่าน ดูสิครับ สุดยอดข้างล่าง มากเลยครับท่าน อือหือ ดูสิครับแต่ละร้านแต่ละ คิวแต่ละเซตครับสุดยอดจริง ที่ถ้าเราจะเดินออกไปดูครับนี่ครับประมาณชั้นห้านะครับเดินออกไปจะเจอสวนลุมนะครับนี่ครับสวนลุมด้านนอกนี่ครับ ไปถ่ายวิวสวยๆที่ด้านนอกเลยครับดูสิครับ นี่ครับเดินออกมา ด้านนอกเลยครับอยู่ที่ชั้นห้านะครับ มาดูวิวสวยๆครับ นี่ครับ มาดูวิวสวยๆครับนี่คือสวนลุมนะครับเนี่ยสวนลุมพินีนะครับเนี่ย ถ่ายให้ดูครับ มองไปด้านนอกนี่เลยครับสวนลุมพินีครับ เห็นไหมสวยงามขนาดไหนครับ บรรยากาศสุดยอดจริงครับแบบนี้ครับ แล้วก็มีโต๊ะ กินข้าวพอดีพอดีครับนี่ด้านนอกนี่ครับ อือหือแบบนี้ โอเคไหมครับโอเคนะครับเนี่ยสวยงามจริงครับ ดูสิครับ ขึ้นมาแค่ชั้นห้าเองนะครับขึ้นไปอีกด้านบนนี่ มันจะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากกว่านี้แน่นอนเลยนะครับ เดินอ้อมไปครับดูซิว่า ส่วนด้านในนี่ครับคือเป็นลักษณะแบบว่าน้ำตกครับ แค่อยู่แค่ชั้นห้าเองนะครับท่านผมยังไม่ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับดูสิครับคนเต็มเลยครับท่าน มายืนถ่ายรูปที่สวนลุมพินีนะครับท่านว่าเป็นไงบ้างครับโอ้โหสุดยอดจริงครับท่านแบบนี้ครับท่าน โอเคเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้โอเคนี่ก่อนแล้วกันนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วกันนะครับท่านเพราะว่า มันก็คลิปจะยาวเกินไปจะไม่ไหวครับเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนน้องจะเบื่อ จะหาว่าผมถ่ายคลิปอะไรไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลยนะครับขอโทษขอไปด้วยนะครับถ้าไม่ถูกใจพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่าน ขอให้อยู่ดีมีความสุขนะครับ